สวัสดีครับอ่าสวัสดีรอบเย็นนะครับผมวันที่สิบแปดนะครับ นี่ ฝนตกฝนกำลังตกปล่อยๆนะครับบรรยากาศกำลังเย็นสบายนะครับผมอ่ะมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ อ่ะวันนี้นะครับผมจะทำชั้นวางรองเท้านะครับผม อ่าตอนนี้เป็นขั้นตอนตัดเหล็กนะครับผม นี่เป็นมือสมัครเล่นนะครับอ่าฝึกฝึกตัดฝึกออกนะครับ นี่ตรง ตรงบ้างบ่ตรงบ้างนะครับ เบี้ยวพ่องงอพ่องนะครับว่ากันไปนะครับ นี่ค่อยๆฝึกฝนไปครับ บ่มีอย่างยากครับ แต่ก็บ่ง่ายนะครับผม อ่าต้องตั้งใจเท่านั้นครับ บ่ว่าอย่างก็ทำได้หมดนะครับถ้าเราตั้งใจ นี่ ตัดเหล็กนะครับนี่ วัดขนาดแล้วก็ตัด ตัดนะครับตัดให้ได้เท่ากันนะครับ นี่ นี่ก็นั่งตัดไปนะครับชิวๆสบายๆนะครับของตัวเก่านะครับผม นี่ <coughs> อันนี้ก็ อ่าลองไฟเบอร์ตัวใหม่ตัวนะครับผมเพิ่งซื้อมานะครับจาก อ่า TikTok Shop นะครับผม นี่ สิบสี่นิ้วนะครับราคา หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าบาทนะครับผม นี่ตู้องตู้ออกนะครับลวดชงลวดเชื่อมนะครับสั่งมาจากใน TikTok Shop หมดเลยนะครับผม นี่แว่นตรงแว่นตาอย่างนะครับ นี่ล่าสุดเพิ่งสั่งไอ้ สายเชื่อมมานะครับผมยี่สิบเมตรนะครับ นี่สายเชื่อมประมาณสิบห้านะครับสายดินเอ็มห้าเมตรนะครับผมเอาไปเลยครับอยู่ปลายฟ้าปุ๊บนะครับก็ออกถึงครับผม นี่ ตัดเหล็กเสร็จผมก็ต้องมาออกนะครับ นี่ นี่ครับไล่ออกนะครับค่อยๆทำครับ บ่ได้เร่งรีบอย่างนะครับผม ผมใช้เวลา ประมาณชั่วโมงนะครับ อ่าคอยตัดเหล็ก ออกอย่างแฮมนะครับโอ้ เพิ่งเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกด้วยนะครับอาจจะมีช้าบ้างนะครับ อาจจะเบี้ยวบ้างนะครับ อาจจะวิดพ่องนะครับ อืมเพราะว่าครั้งแรกเนาะมือสมัครเล่นนะครับกำลังฝึกหัดนะครับผม พอดีผมสั่งลวดเชื่อมมาอีกอะ <coughs> สั่งมาจากใน แอปต่อๆนะครับผม อืม วันนี้ก็เลยไปซื้อเล็กซื้ออย่างมานะครับ นี่ มาลองออกลองอย่างเองนะครับผม นี่นะครับ อันนี้ก็ยังหมดเรียบร้อยนะครับยังหมดได้พ่นสีนะครับผมข้ามขั้นตอนมาเลยครับ เดี๋ยวจะเสียเวลานะครับผม หลังจากนั้นนะครับก็มาพ่นสีครับ นี่ นี่นะครับ ถ้าเป็นงานฝีมือนี่โอ้ผมนี่ไทยสอบตกนะครับ นี่นะครับ บ่คิดบ่ฝันนะครับ ว่าตัวเก่าจะเป็น <laughs> ชั้นวางรองเท้าได้นะครับ <coughs> อ่าเพราะว่าบอกเคยแปลงเลยนะครับผม อ่าหลังจากที่ผมไปฝึกออกเหล็กจาก ลุงมานะครับผม ไปหัดมานะครับ อืม
เอารองเท้าสีส้ม
ผมก็เลยแบบ มาซื้อเหล็กซื้ออย่าง
ใส่รองเท้าเสร็จ ก็รองเท้ามาไว้ชั้นวาง
อู้กับแฟนครับว่าเออเราซื้อเหล็กซื้ออย่างซื้ออุปกรณ์มา ออกคนเดียวบอลองทำคนเดียวบอเนี่ย <coughs> เนี่ยก็ซื้อเหล็กออกมา ตัด อ่าถ้ามันสั้น ก็ต่อถ้ามันยาวก็ตัดแค่นี้ครับสั้นตัด สั้นต่อยาวตัด อ่าอู้อย่างใดก็บ่หัว นี่นะครับตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็คือพ่นสีครับผม อ่าพ่นสีเสร็จก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ อืม พอดีสีมันเหลือครับผมผมก็ไล่พ่นอะไรอย่างไปนะครับ อืม นี่ครับ นี่ครับ บอกเลยนะครับช่วงนี้เอาหมดครับผม อ่าบ่ว่าจะเป็นงานสวนนะครับงานออกงานเล็กเองนะครับอ่าเอาหมดครับ อ่าเพราะว่าตอนเนี้ยก็ฝึกไปในตัวตัวนะครับผม ดีกว่าอยู่เฉยๆนะครับ อ่าหาอย่างทำดีกว่านะครับ ฝึกฝีมือตัวเก่านะครับผม นี่นะครับ นี่ผมก็ไล่พ่นไล่อย่างนั้นนะครับเก็บรายละเอียดนะครับผม แต่ก็ พอพอใจได้ครับแต่มันก็บ่ค่อยสวยต่อได้นะครับผมเพราะว่าผมบ่ได้เอาหิน หินเจียนะครับไล่ ไล่เจียแหมรอบนะครับผมไล่เจียไอตีแบบหอยออกอีกอะ <coughs> มันเป็นหิบๆฟังๆตัวนะครับผม อ่ะมืดตัวค่ำตัวมองบ่หันตัว แหมย่างฝนตกตัว อืม งานหีบงานฟังนะครับ อ่า นี่เก็บรายละเอียดครับผม อ่าไล่เก็บรายละเอียดไปนะครับไล่พ่นไปนะครับ เตะกระป๋องเดียวนะครับ นี่กะ บ่ค่อยเปลี่ยนตาได้นะครับผมกะคลิปนี้ก็ขอฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยเนอะ อ่ามือใหม่สมัครเล่นครับผมครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ